สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล one two three นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ ดูดวงชะตารายวัน นะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอันเป็นศรีสิริเดชมงคล นะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แรมเก้าค่ำเดือนสิบปีฉลู นะครับ ในวันนี้เนี่ยก็ห้ามทำการมงคลใดๆ นะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับถ้าคุณจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะเป็นวันโลกาวินาศ นะครับ หมายถึงหาความเจริญไม่ได้นะ ก็เป็นวันที่ไม่ดี อ่าเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะอยู่นิ่งสงนิ่งสงบ นะ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ ถ้าคุณคิดดีเนี่ยโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาคุณ ทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับ ในวันนี้ก็ มาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม เก้าค่ำ ฝันในแรมเก้าค่ำเนี่ยถือว่าความฝันจะดีเสมอ นะครับถึงแม้ว่าถ้าคุณฝันร้ายอะไรก็แล้วแต่ก็จะกลายเป็นดี นะ มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ นะครับมีสุขมากนะถ้าคุณ จะนุ่งผ้าใหม่ในวันนี้ก็มีสุขมากนะสระหัวใหม่วันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี ในดวงตา นะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยอธิบายไปว่าวันพุธ นะห้ามตัดผมห้ามสระผม นะมีบุคคลคนเดียวซึ่งสามารถทำได้ก็คือพระมหากษัตริย์ นะครับตามโบราณเลยนะตามโบราณเลย นะ โอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอันเป็นมงคลอย่างที่บอกนะต้องบอกเป็นวันอันเป็นศรีสิริเดชมงคล เพราะถือว่าเป็นวันพระ นะครับหลายคนเนี่ยที่ได้ปฏิบัติไปปฏิบัติตาม นะที่อาจารย์ได้แนะนำไป นะครับเออก็เริ่มเขาก็มีโชคลาภประสบผลความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับวันพระก็ถือว่าเป็นวันธรรมะสวนะ นะหรือธรรมสวนะนะครับก็เรียกเป็นวันถือศีลฟังธรรม นะก็คือกำหนดอะเป็นปฏิทินของของทางพระสงฆ์นะ ไม่เหมือนทางโหรคนละอย่างกัน นะครับรายละเอียดอาจารย์ก็ได้ขึ้นไว้ให้ ต้นคลิปนะคุณก็ไปอ่านเอานะรายละเอียดนู่นนี่นั่น นะครับในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าให้คุณเนี่ยนะครับพยายามทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับก็จะเป็นมงคลในในดวงชะตานะ ถ้าใครเนี่ยนะครับจะถวายเครื่องสักการะต่างๆนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ พระพุทธรูปก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับยามใดดวงชะตาคุณดีเนี่ยก็จะหนุนดวงให้คุณดียิ่งขึ้น นะครับยามใดดวงชะตาคุณไม่ดีเนี่ยก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับสามารถจะคุ้มครองดวงชะตาให้คุณในแคล้วคลาดปลอดภัยได้ นะเพราะฉะนั้นควรสวดมนต์อย่างน้อยๆวันละหนึ่งครั้ง นะจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับอีกไม่นานอีกไม่นานเดี๋ยวดวงคุณก็เปิดแล้ว เออ <laughs> อีกไม่นานอีกไม่นานในต้องต้องบอกไว้ นะ โอเคนะครับอันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงอันนี้ถึงไหนอะ อ๋อมาเสียงเซียมซีกันก่อนนะเซียมซีเซียมซี เซียมซีประจำในวันนี้นะครับ อันนี้กันเออ เป้งเสียงมันเบาหน่อยนะเสียงมันนั่นเกินนะนะเออ ได้ใบที่แปะแปะนะครับช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าคุณจะต้องรู้จักถอยหลังกลับมาตั้งรับเสียบ้างนะครับควรใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวสรรพสิ่งจะพ้นภัย นะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้เนี่ยจะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอดทนปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกาลเวลาถึงจะดี ในเรื่องของความรักคุณจะต้องใจเย็นอย่าใจร้อนวู่วามนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังนะ ในเรื่องของธุรกิจค้าขายในวันนี้ของท่านเนี่ยต้องดูช่วงจังหวะที่เหมาะสม นะครับแล้วก็คิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะก่อนที่จะตัดสินใจ ในด้านของการสมัครงานดวงคุณในวันนี้ก็ถือว่ายังไม่สามารถหางานทำได้นะครับแต่ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบแข่งขันวันนี้ของคุณเนี่ยถือว่าได้ระดับปานกลางนะ ดวงด้านสุขภาพของคุณเนี่ยถือว่าอาการเจ็บป่วยโรคภัยที่คุณเป็นอยู่นั้นเนี่ยไม่ได้หนักมากนะอาการคุณจะค่อยๆที่จะดีขึ้น นะครับแต่อาจจะเป็นอาการเกี่ยวข้องกับการป่วยเรื้อรังนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ โรคทางท้องนะ เออช่องท้องต่างๆนะครับกระเพาะอาหารลำไส้เนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาของคุณ นะอย่างอาจารย์เนี่ยโอ้ยระบบการย่อยอาหารเผาผลาญมันก็ไม่ได้ดีเหมือนวัยรุ่นนะแต่ก็กินขิงมาช่วย <laughs> นู่นนี่นั่น นะจริงว่าแน่นท้องไปบ้างนะเออ แต่ก่อนนะซิกแพคก็มีซิกแพคนะแต่เดี๋ยวนี้เป็นบิ๊กแบ็คนะเอวก็ประมาณหกสิบสองอะนะเออเอาประมาณเนี้ยนะเออไม่ใช่ไหมยี่ยี่ยี่หกยี่หกเออยี่หกแหม โอเคนะอันนี้เดี๋ยว จะมาพูดถึงนะครับปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย นะปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณสีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูนะ สีชมพูไม่ดี ในดวงชะตาสีที่ดีก็จะมีเขียวฟ้าดำแล้วก็ส้ม สีที่ดีสุดก็คือสีดำสีทองสำริดนะครับสีโกโก้นะ แล้วก็สีที่รองลงมาคือขาวเหลืองครีมทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันออก นะเป็นทิศที่ดีละกันในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่า คนที่ดวงไม่ดีคือคนที่เกิดในวันอังคารนะต้องระมัดระวังนิดนึงการถูกข่มเหงถูกเอารัดเอาเปรียบถูกบังคับมีปัญหาให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ นะครับให้หลีกเลี่ยงจากบุคคลซึ่งรูปร่างท้วมผิวสองผิวคล้ำ นะ พูดจาไม่ค่อยเพราะทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จในระดับหนึ่ง เพราะดาวราหูเป็นนิจนะครับเพราะคุณได้ไม่มากหรอกนะเออแต่ก็ยังดีได้ก็ยังถือว่าดีนะ ดีกว่าไม่ได้นะครับ ต่อมา คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ถือว่าดวงชะตาคุณในวันนี้คุณต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามนะครับ คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิด อะไรในที่เป็นส่วนตัวของคุณอะไรก็ว่าไปนะ ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำ ปรึกษาผู้ใหญ่เข้าไว้ดีสุด ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตาจากผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันนี้คุณก็จะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงสัญญาต่างๆนะครับ ธุรกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าไปนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ ให้ระวังสุขภาพนะครับ เกี่ยวข้องกับโรคพยาธิต่างๆ ปวดตามข้อนะ ปวดตามข้อ อ่า ลำไส้นะ ภูมิแพ้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ ถือว่าคุณก็จะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานะหรือการเงินนะครับ ก็ถือว่าดีด้วยนะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ ดูจาก การโคจรของดวงดาว ในแต่ละวันเนี่ย นะ <coughs> วันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้ร้ายไปอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าดูอย่างละเอียดยิบ <laughs> คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ย คุณให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ และความรู้สึก นะครับ คนเกิดวันจันทร์คุณก็จะมีความกล้าได้กล้าเสียในสิ่งต่างๆนะ ให้ระวังในเรื่องของชู้สาว คนเกิดวันอังคาร กับ คนเกิดวันอังคารถือว่าดวงคุณก็จะขยันในการทำมาหากิน แต่ก็มักจะเจ้าชู้บ้าง นะครับ ในบางครั้งก็อาจจะ ผิดศีลผิดธรรมนะ ประมาณนี้ไหนก็อย่าเจ้าชู้จนเกินไป คนเกิดในวันพุธกลางวัน ถือว่าคุณจะมีมันสมองมีสติปัญญาที่ดีเป็นเลิศนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีก็เหมือนกัน พฤหัสพุธกับพฤหัส จะคล้ายๆกัน คนเกิดวันศุกร์ถือว่าคุณก็จะมีความปลอดโปร่ง happy ending ดีนะครับ คนเกิดวันเสาร์ดวงคุณยังมีความขัดแย้งในตัวของคุณเองอยู่ นะ คนเกิดในวันพุธกลางคืน ถือว่าคุณก็จะมีความเชื่อ มีความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับ เออ ถ้าคุณแบบจะเชื่อแล้วคุณก็จะเชื่อแบบสุดๆเลย นะ บางทีคุณก็อาจจะไปสนใจในเรื่องของการบูชาเครื่องรางของขลังนู่นนี่นั่น วัดไหนพระเกจิอาจารย์ไหนที่ดังๆ คุณก็จะไป นะ นำมาบูชาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ เออ <coughs> โอเคนะ เดี๋ยวมาดูตามลัคนาราศีดีกว่า มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยนะดาวการงานคุณก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะบางทีก็อาจจะเร็วบ้างอาจจะช้าบ้างนะครับส่วนในด้านของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทอง นะครับความรักของคุณก็จะมีความมั่นคงดี นะวันนี้คนรักคู่ของคุณเนี่ยน้ำหนักก็จะขึ้นด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับดาวการงานวันนี้ก็ถือว่าดีคุณจะมีโชคในเรื่องของการงาน นะครับคุณก็จะมีอาจจะมีความคิดซึ่งอาจจะส่งผลในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนะก็พยายามคิดให้มันดีเข้าไว้ นะครับในด้านของการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินนะ ในด้านของความรักของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในดวงชะตาวันนี้ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคนะครับไม่ควรเสี่ยงโชคอาจจะมีปัญหากับบริวารด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุนนะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณก็ถือว่าพฤหัสบดีเป็นแปดเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้าย เขาเรียกว่าเคราะห์กรรมสุดท้ายของคุณ นะคือถ้ามีก็ปล่อยมันมีไปนะคุณก็ดูแลตัวเอง นะครับเออนะเพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเขาไว้เป็นการดี ในเรื่องของ การเงินของคุณนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะคนที่ช่วยเหลือคุณก็จะเป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ นะครับในเรื่องของความรักของคุณก็พยายามคุยกันให้น้อยๆในช่วงนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎดวงคุณในเรื่องของการงาน นะครับวันนี้ไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหากับสังคมมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเพื่อนฝูงต้องระวังนิดหนึ่ง ดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพวินาศ นะครับภพวินาศเนี่ยแหม มัก จะตรงจะแม่น <laughs> เออคุณเนี่ยเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย ไม่ค่อยชอบที่จะมีปัญหามีเรื่องอะไรอะไรกับใครมากมายนัก นะครับแต่ถ้าใครก็อย่ามามีเรื่องกับฉันนะเออฉันก็ไม่ยอมมาประมาณนี้ ในดวงชะตาของคุณ นะก็พยายามใช้ความเป็นส่วนตัวให้มากถึงจะดีนะครับในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของความรักของคุณก็คู่ครองความรักก็อาจจะมีความขัดแย้ง กันบ้างนะในดวงชะตาของคุณก็ปรับความเข้าใจกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าดาวประจำตัวก็อยู่ในภพการเงินหาเงินหาทองเก่ง นะครับก็อาจจะมีเรื่องที่เสียเงินไปด้วยนะครับนู่นนี่นั่น นะในดวงชะตาต้องวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีส่วนในเรื่องของการงานก็ถือว่ามั่นคงดี นะครับไม่ได้มีอุปสรรคอะไรในเรื่องของงานมากนัก ส่วนในด้านของความรักคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ นะครับดาวพฤหัสบดีก็ไปอยู่ในภพอริในดวงชะตาคุณปัญหาก็อยู่ไกลตัว นะครับเออไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันเนี่ยดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยก็มาอยู่ในภพปุตตะก็ถือว่าดีนะ นะครับในเรื่องของความรักคนรักคู่ครองก็จะมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ดูดีและทันสมัย รวมถึงคนในครอบครัวหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้านให้ดีขึ้น นะครับวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันในดวงชะตา นะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอย่าขับรถเร็วนะเอออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยกัมมะสุภะงานคุณจะประสบผลความสำเร็จ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเงินก็เข้าวันนี้อาจจะมีคนมาติดต่อคุณ กิงกลางกิงกลางฮัลโหลเว้ย เว้ย <laughs> ติดต่อคุณนู่นนี่นะเออมีเงินเข้ามาแล้วกันนะก็ถือว่าดี นะครับแต่คุณก็ยังมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่องนะความรักอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ นะครับในด้านของการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความพยายามไม่มากนะครับในเรื่องของการเงินคุณทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยวันนี้นะครับก็ถือว่า มีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนการงานให้กับคุณได้ดี นะครับแต่ก็ต้องระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นจากงานด้วยเช่นกัน นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะนะเออต้องระวังหน่อยหนึ่ง ในเรื่องของการเงินวันนี้นะครับก็อาจจะได้บ้างนะการเงินของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรการงานคุณเนี่ยก็ถือว่ามีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตา ให้ระวังในเรื่องของเครดิตหรือชื่อเสียงของคุณอาจจะมีปัญหาและอุปสรรค นะครับในด้านของการเงินการทองก็จะมีโชคลาภเข้ามานะวันนี้ก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าดวงคุณเนี่ยนะครับยังมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่องเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะถ้าคุณจะเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสี่ยงได้ ห้าสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าไปคาดหวังกับมัน นะครับเพราะวินาศเนี่ยมันก็มีอยู่สองอย่าง บอแบก็ได้หรือจะมาอย่างไม่คาดฝันก็ได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับถ้าใครเปลี่ยนงานยังงานเปลี่ยนไปเลยแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณถือว่า การงานดีนะครับมีลาภร้อยอาจจะได้ตำแหน่งอย่างไม่คาดฝัน นะครับในดวงของคุณเนี่ยแล้วระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองนิดนึง ในดวงชะตานะครับวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากนะชาวราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้ครบทั้งสิบสองราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีให้เพิ่มเติมนะครับว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้นะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> วันนี้มาดึกหน่อยนะ <laughs> ก็กว่าจะดูดวงเสร็จ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ชุบใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะเริ่มเจ๊งของชาสีของฉิดป่วยก็จับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า ราชาถือดาบอ่ะเออถือว่าคุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ นะกล้าได้กล้าเสียการงานคุณจะต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงานถึงจะดี นะครับการเงินเนี่ยก็ถือว่าจะมีสภาพที่ตึงตัวนะ เออในดวงชะตาเนี่ย ในเรื่องของความรักของคุณอาจจะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นทางแก้คือให้ยุนคุณปล่อยวางโยนทิ้งไปดีที่สุดในเรื่องความรัก ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ฟ้า เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะ ถือว่าวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยนะมีเงินมีทองเข้ามาบ้าง นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยในด้านของการงานคุณก็อาจจะมีอารมณ์เบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะความสัมพันธ์ก็จะเริ่มจากเพื่อน นะค่อยเป็นค่อยไปจะค่อยๆพัฒนาไปนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ปั๊บ แปดดาบให้ระวังในเรื่องของการค้ำประกันมีอุปสรรคปัญหานู่นนี่นั่น นะการงานอาจจะมีแรงกดดันนะครับการเงินก็ติดขัดหาคนช่วยเหลือไม่ค่อยได้นะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะต้องหลีกหนีจากความสัมพันธ์เพราะมีอุปสรรคในเรื่องของความรักมาก นะ โอเคอันนี้ ครบแล้วนะสิบสองราศี นะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด นะครับอาจารย์ดูละเอียดมากนะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> แต่สำคัญนะคุณจะต้องมีบุญด้วย แล้วคุณจะต้องไปปฏิบัติตามที่บอกด้วย เหมือนคุณมาหาหมอ นะนี่เป็นหมอดูนะก็จะแนะนำให้คุณไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคุณก็ไปทำอีก นะครับเออถ้าคุณทำ <laughs> แต่ก็มีนะบางคนไม่ไม่ทำแล้วบอกชีวิตฉันยังไม่ดีขึ้น <laughs> แล้วคุณไม่ทำหรือยังยังไม่ได้ทำ <laughs> โอเค นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ